รับชมคลิปฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแม่ใหญ่เพ็ญด้วยนะคะรับชมคลิปอย่างมีความสุขจ้าทุกคนเปิดวัดที่ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกฉายาดังแห่งซอยนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะได้กินอะไร ไม่ทราบว่าพ่อค้าเหลืออะไรให้ทานบ้างคะ
เหลือแค่นี้ครับ
ทุกคนเหลือแค่นี้จริงๆดูสิ
มาจำกัด หมดแล้ว
โอ้ my god เราเป็นหลังสุดท้ายนะคะที่จะได้ทานของอร่อยค่ะ
หลังสุดท้ายพุ่งเข้ามาเลย
<laughs> เกือบไปแล้ว มีอะไรก็เอานั้นละค่ะ
ฮะ เหลือแค่นี้เลย
เหลือแค่นี้เลยค่ะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวในตำนาน จะดีใจหรือจะเสียใจดี
หมดแล้ววันนี้
นะคะ เรามาชมวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวของป๊อกป๊อกคันนี้กันทุกคน พ่อค้าใจดีค่ะแถมผักค่ะทุกคน
ใช่
ว้าว
พิเศษผัก
พิเศษผักกันไปเลย
นะคะทำมืองี้สิ อยู่ครบไหม
ว้าวมีเหลืองค่ะทุกคน เราเหลืออะไรเราก็ต้องทานแล้วนะคะ
หมดแล้ววันนี้
เรายังโชคดีอยู่นะ เราได้หลังสุดท้ายพอดีเลย
มาจอดแป๊ะไหนเนี่ยมาหาเลย
นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักน้ำซุปใส่ลงไป ต้องพิเศษลูกชิ้นด้วยสิคะ
เห็นนะ
<laughs> ไม่พิเศษน้ำค่ะพิเศษลูกชิ้นนะคะ
อ้าว
นั่นแหละ หนึ่งถ้วยเรียบร้อย รอปรุงค่ะ พร้อมแล้วพร้อมแล้วเรามาปรุงกันค่ะ ใส่อะไรก่อนดี ใส่ทุกอย่างฮะ เอ้ย ทุกคนดูสีพริกสิ
อีกแล้ว เกือบไม่ถึงเลยพี่ เมื่อกี้ก่อสร้างเขาเรียกพอดี
เราจะเพิ่มความหวานนิดนึงนะคะเพราะช่วงนี้เราขาดหวานค่ะจู้ เติมน้ำปลาเล็กน้อยเพื่อความกลมกล่อมจ้า
แก้มกินแล้ว น้ำกินแล้ว
อันนี้เป็นเส้นเล็กนะฮะ เส้นเล็กฮะเส้นเล็ก
อะไรนะ
มาดูวิธีการปรุงนะฮะเส้นเล็กนะฮะ ใส่ทุกอย่างลงไปค่ะ ว้าวยั่วไปอีก ถ้วยสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ กระเทียมเจียวก็มา ว้าว หมูแดงลงไป เสิร์ฟพร้อมน้ำซุปจ้า ถ้วยนี้พิเศษสุดค่ะ เพราะเป็นถ้วยสุดท้ายนะฮะ ว้าว ถูกต้อง สุดท้ายได้แฟนสวยนะลุง บอกเลย ว้าว ได้เวลามาชิมความอร่อยกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องโคเลโคเล ผสมเครื่องปรุงทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ได้เวลาลุยค่ะ หมดแล้วค่ะ หมดตู้ค่ะ เกลี้ยงกันไปเลยทีเดียวเชียว พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย